โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับ Coach Neuk นะครับผ่านการอบรมนะครับ B License นะครับ ก็วันนี้จะมาสอนในหัวข้อนะครับ topic การเลี้ยงบอลนะครับ การเลี้ยงบอลนะครับมีอยู่ทั้งหมดนะครับ สามแบบนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับก็คือการเลี้ยงครอบครองบอลนะครับ แบบที่สองนะครับ การเลี้ยงนะครับหลบหลีกคู่ต่อสู้นะครับ แบบที่สามนะครับ การเลี้ยงไปกับบอลด้วยความเร็วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ แบบแรกนะครับครับเลี้ยงเลี้ยงหลังเท้านะครับ สัมผัสบอลหลังเท้าสัมผัสบอลนะครับ พอถึง marker ปุ๊บวนนะครับวนด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ โอเค นะครับ โอเค ต่อไปเปลี่ยนเท้าบ้างนะครับ เป็นเท้าซ้ายบ้างนะครับ ซ้ายเลี้ยงครอบครองบอลเงยหน้านะครับสำคัญคือเงยหน้าล็อกนะครับล็อก เงยหน้านะครับ โอเค นะครับโอเคต่อไปแบบที่สองนะครับ การเลี้ยงหลบหลีกนะครับอ่าเลี้ยงครอบครองไว้ให้ดีก่อนนะโอเคแล้วพอถึงคู่ต่อสู้ปุ๊บสับขาหลอกปุ๊บไปให้เร็วไปให้เร็วนะครับโอเค นะตอนกลับก็ทำเหมือนเดิมเอ๊บเปลี่ยนฝั่งบ้างเอ๊บสับ โอเคกระชาก อ่า โอเค นะเราต้องกระชากไปกับบอลด้วยความเร็วนะครับ ในจังหวะที่เราหลอกคู่ต่อสู้แล้ว นะครับอ่าดูที่ นะระยะห่างให้ได้ก่อนนะปุ๊บสับปังแล้วไปเลย นะครับ เปลี่ยนจังหวะให้รวดเร็ว นะครับ หรือว่าอาจจะใช้ท่าอะไรได้อีกครับ ปุ๊บ over ปุ๊บหลอกปุ๊บไป นะครับ โอเค นะ โอเคต่อไปแบบที่ สามนะครับ การเลี้ยง ไปกับบอลด้วยความเร็วนะครับ หรือว่า running with the ball นะครับ โอเคนะแตะปังกระชากเลยนะกระชาก กระชากเลยปุ๊บ ตอนกลับนะครับ ปังกระชากห่างตัวแล้วเราเงยหน้า ปัง โอเค เป็นไงครับ ได้เห็นการเลี้ยงทั้ง สามแบบแล้วนะครับ โอเค เราสามารถเอาไปสอนเด็ก นะครับได้นะครับ หรือว่า ท่านใดที่ หอบนะครับเหนื่อยเหมือนกัน นะครับ ไม่ค่อยได้วิ่งเท่าไหร่ โอเคครับก็ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ สำคัญคือ การเลี้ยงบอลต้อง เงยหน้านะครับ อ่านเหตุการณ์ก่อนรับบอล ทุกครั้งนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ